จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการจะมาแบ่งปันวิธีการหมักหมู3ชั้นค่ะ ไว้ทำสุกี้ ไว้ทำหมูย่าง คือง่ายๆเลย3ชั้นทำอะไรก็อร่อยค่ะ แต่จะอร่อยยิ่งกว่าถ้าเราหมัก นี่เลยค่ะ เตรียมหมู3ชั้นนะคะ การเตรียมไว้1กิโลกรัม การซื้อมาหมู3ชั้นเป็นแผ่นเลยนะคะ1กิโลกรัม เสร็จแล้วการมาหั่นเองเลยค่ะ หั่นง่ายๆ ไม่ง้อเครื่องอะไรนะ เครื่องสไลด์นี่ ถ้าใครชื่นชอบแบบหั่นมือออกกำลังกายก่อนกินนะคะ แบบการนะคะ ก็แนะนำค่ะ ให้เอาหมูค่ะ ไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็ง เสร็จแล้วเราก็มาหั่นนี่เลย ความหนาของชิ้นอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ3มิล ความยาวของชิ้นนะคะจัดให้ได้ตามชอบเลยนะคะ ของการก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ2ฟองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหมักกันค่ะ หมักง่ายๆนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับหมู3ชั้นค่ะ เตรียมอ่างผสมมาเลยค่ะ หมูนะคะ1กิโลกรัมค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ จะใส่เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ2ช้อน ของการมันมีน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ ผสมด้วย ประมาณ2ช้อนค่ะ ใส่ลงไป น้ำมันหอยค่ะ ประมาณ2ช้อน เพิ่มความนุ่มค่ะซีอิ๊วขาว ประมาณ2ช้อนนะคะซีอิ๊วขาว แล้วหลังจากนั้นก็ซอสปรุงรสค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ1ช้อนค่ะ ไข่ไก่ค่ะ2ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่ไก่มันจะเพิ่มความนุ่มนะ นี่เลย ของการมีไข่เบอร์ใหญ่กันก็จัดเลยจ้า นวดค่ะ เป็นการนวดนะคะ คลุกเคล้าก่อนค่ะ นวดให้เข้าเนื้อเลยนะคะ เนี่ยการจะหั่นแบบติดมันด้วย แล้วก็ไม่ใช่หั่นติดมันติดหนังด้วยนะคะ มีแบบติดหนังกับไม่ติดหนังนะ นี่ค่ะ ทำกินเองค่ะ นวดนวดนะคะ สักเล็กน้อยเนาะให้หมูมันมีความนุ่มมีความชุ่ม เนี่ยเราสามารถหมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้พอเวลาจะกินเราก็ออกมานะคะ สะดวกสบายเลยค่ะการจะใช้เวลานวดสักประมาณ5นาทีเนาะให้มันแบบว่ามันชุ่มฉ่ำเข้าเนื้อไปเลยอะ่ะเนี่ยนวดนวดนวดบีบบีบหน่อยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะนวดนวดมาสักพักหนึ่งแล้วก็ในส่วนของเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายดีแล้วค่ะ แล้วก็น้ำซอสอะค่ะมันซึมเข้าในหมูนะคะ เป็นบางส่วนแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาค่ะ หมักสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะค่ะ เราก็สามารถเอามาปิ้งย่างได้แล้วนะคะ การก็จะหาแรปหาอะไรอะค่ะ ปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ หมักทิ้งไว้ นี่เลย หมูสามชั้นหมักนะคะ วิธีหมักหมูสามชั้นง่าย ๆนะคะ ปิ้งย่างอร่อยเลิศค่ะ ค่ะนี่นะคะ3ชั้นหมักของการค่ะหมักได้ที่แล้วนะคะการหมักผ่านไปค่ะ2ชั่วโมงได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะก็จะได้เป็น3ชั้นชิ้นๆแบบนี้นะคะนี่เลย ปิ้งย่างนะคะได้เลยค่ะหมูกระทะมาเลยจ้าจัดมาเลยนะคะอย่างที่การบอกอะค่ะอากาศช่วงนี้นะคะเย็นๆค่ะกินหมูกระทะกันค่ะหมักกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะใครอยากได้เป็นพริกไทยป่นนะสามารถโรยพริกไทยป่นลงไปได้เพิ่มความหอมนะคะมันก็จะยกระดับความหอมขึ้นค่ะนี่เลยค่ะหมูสามชั้นหมักอร่อยอร่อยหมักกันแบบง่ายๆนะคะพร้อมใช้งานแล้วค่ะเดี๋ยวกันจะไปทำหมูกระทะกันค่ะเดี๋ยวไปปิ้งสุกี้เนาะหรือนั่นแหละหมูกระทะนี่เลยค่ะลองทำกันดูนะคะ ค่ะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ